I love you ก่อนวันนี้เจอสาวลูกสอง สวัสดีครับพี่ๆทุกคน มาบ้านน้องดาวมาสนุกสนานกันอีกสัก เล็กสักน้อย ทักทายกัน ทางไลฟ์สดผมก็อ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยได้ ก็ต้องขอกราบ ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับทุกคน หวังว่าคงให้อภัยน้องดาว น้องใหม่ในวงการ วันนี้ก็อยากมอบผลงานเพลงนี้ให้ จะเกี่ยวกับสาวลูกสอง อันนี้ก็เขียนเพิ่งเสร็จวันนี้แหละ เสร็จ แต่งตอนเช้า ดูสิมาลงช่องตอนเย็นจะทันไหม <coughs> ทำไมคันคันคอ ตื่นเต้นว่าพี่น้องเข้ามาดูกัน มาดูสาวลูกสองกัน เอา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ในเมื่อทุกท่านเข้ามาแล้ว ผมดาวสตูดิโอก็จะจัดให้ตามคำขอ มาฟังกันเลยครับ ผม เองก็รู้เธอมีลูกสอง ผมเองก็อยากประคอง ตัวน้องนั้นไปเป็นแฟน เพราะเธอสวยเด่น ใครเห็นก็อยากเป็นแฟน อยากเดินควงแขนอยากกอดแน่นๆไว้เพียงผู้เดียว โอ้ เธอสวย นักหนา อยากได้เธอมาเป็นคู่วิวาห์ไว้เฉย ผม ไม่สนว่าเธอจะเคย มีลูกสองนั้นเพื่อนเอ๋ยมันก็ดีเลยไม่ต้องเปลืองแรง เธอนี้สวยจริง เป็นหญิงที่ผมใฝ่หา ลูกสองนั้นนะ บอกว่าสดใส จริงๆ เพราะเธอสวยเด่น ใครเห็นก็อยากรักจริง เพราะเธอคือยอดหญิง อยากมอบรักจริงผมจึงได้มา โอ้ อยากได้หนักหนา ผม จึงได้มาพูดมาจาเว้าวอน เธอ สุดสวยสาวเมืองนครอยากได้บังออนมาร่วมงานวิวาห์ ผมนี่รักจริง บอกได้ว่าไม่ต้องถาม หนุ่มสีสงคราม รักใครรักแล้วรักจริง ไม่เคยรักเล่น จะมอบใจและให้รักจริง มาเถอะยอดหญิง มารวมรักจริง เข้างานวิวาห์ เธอนี้สวยจริง เป็นหญิงละที่ผมใฝ่หา ลูกสองนั้นนะ บอกว่าสดใส จริง จริง เพราะเธอสวยเด่น ใครเห็นก็อยากรักจริง เพราะเธอคือยอดหญิง อยากมอบรักจริงผมจึงได้ มาหา โอ้ เธอสวย หนักหนา ผม จึงได้มาพูดมาจา ว่าเฮาวอน เธอสุดสวยสาวเมือง นคร อยากได้บางอ่อนมาร่วมงานวิวาห์ ผมนี่รักจริง บอกได้ว่าไม่ต้องถาม หนุ่มสีสงครามรักใครรักแล้วรักจริง ไม่เคยรักเล่น จะมอบใจและให้รักจริง มาเถอะยอดหญิง มารวมรักจริง เข้างานวิวาห์ ครับก็จบไปครับ พี่ๆทุกคนหวังว่าคงจะถูกใจ บ้างสักเล็กน้อยนะครับ ก็มาแล้วก็ ฝาก กดกระดิ่งให้ น้องดาวหน่อยนะ กดไลค์กดแชร์ก็กดไปเถอะ สนับสนุนน้องดาวหน่อย น้องใหม่ ขาดกำลังใจพี่น้องเอ้ยออกมาร้องขอกำลังใจ ไอ้ที่มาร้องนี่ไม่ใช่อะไรหรอก บอกตรงๆเลยแหละ อยากได้ผู้ติดตามอยากได้ผู้กดไลค์กดแชร์ให้ อยากได้ผู้สนับสนุนอย่างประมาณเนี้ย ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ พี่ๆแม่ๆผู้เข้ามาก็ มาแล้วก็ เที่ยวนานๆนะครับ บ้านน้องดาวอาจจะกว้างหน่อย ของดีๆก็นู่นแหละอยู่ท้ายบ้าน ครับผม ขออนุญาตลงคลิปครับผม